ธรรมวิภาค ฉักกะคือบท6ในเรื่องหัวข้อของธรรม บทต่อไป เรียกว่าสารานิยธรรม6อย่าง หรือสารานิยธรรม6ประการ ถ้าแปลเป็นความหมายไทยๆก็คือ เป็นหลักธรรมที่ตั้ง เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึง เรียกว่าสารานิยธรรมมี6อย่าง6ประการด้วยกันคือข้อที่1พระพุทธองค์ได้ทรง สั่งสอน ให้ ภิกษุทั้งหลายนะครับ เข้าไปตั้งกายกรรม ประกอบด้วยเมตตาคือทำดีสงเคราะห์เพื่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วยการช่วยขวนขวายในกิจธุระของเพื่อนกันด้วยมีการพยาบาลภิกษุไข้เป็นต้นด้วยจิตเมตตา พระพุทธองค์ทรง เล็งเห็นว่า ภิกษุเรานะครับปราศจากซึ่งบิดามารดา เพราะมาอยู่วัด เกิดมีเหตุการณ์ฉุกละหุกขึ้นมา ถ้าเราไม่ดูแลซึ่งกันและกันเช่นสมัยก่อนงูพิษมันเยอะ เกิดงูกัดภิกษุกลางค่ำกลางคืน ก็สมควรจะเข้าไปช่วยเหลือกันเอา ช่วยทางกาย โดยการหาหยุกหายาเขาเรียกว่าเข้าไปตั้งกายกรรม ประกอบด้วยเมตตา ในการช่วยเหลือขนฝ่ายการช่วยเหลือขนฝ่าย ก็ความจริงก็เป็นกุศลอยู่แล้วครับ เพราะการช่วยเหลือขนฝ่ายคนเนี่ยเขาเรียกว่าเวยยาวัจไม บุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือขนฝ่ายเพราะงั้นภิกษุช่วยภิกษุ ก็ถือว่าเป็นกิจที่ควรทำ เป็นเวยยาวัจไมเป็นกุศลในบุญกิยาวัตถุ10ข้อที่4ใช่ไหม นั่นจะข้อ 5ข้อ5ข้อ4อปจายนะ
ข้อห้า นอบน้อม
ข้อที่ เพราะฉะนั้น ในสารานิยธรรมคือทำ เมื่อเราทำ เสร็จแล้วประพฤติเขาเรียกว่าเป็นกาวประสานใจ เป็นใจประสานใจระหว่างคนสองคน หรือกลุ่มสองกลุ่ม หรือ คนจำนวนกลุ่มกับบุคคล บุคคลกับกลุ่ม ใครก็ตามมาช่วยเหลือในยามทุกข์ไข้ได้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาเขาหายเขาก็จะระลึกถึงกันว่าตอนเราป่วยอยู่ท่านผู้นั้นผู้นี้เคยช่วยเหลือเกื้อกูลเราไว้ เคยอนุเคราะห์ต่อเราไว้ เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงยกเรื่องนี้ว่าเป็นสารานิยธรรมระดับหนึ่ง คือเอาร่างกายเขาไปช่วย แต่ต้องไม่หวังผลตอบแทนคือประกอบด้วยจิตเมตตา นะครับภิกษุ เพื่อนภิกษุด้วยกัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเขาและก็เป็นประโยชน์ตัวเองต่อตัวเองก็คือกุศลจิตเขาเจ็บไข้เขาหายเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะการช่วยเหลือของเราแต่เราได้กุศลจิตจากการช่วยเหลือเขา นะครับเขาก็เรียกว่าน้ำใจของคนทั้งสองฝ่าย ก็จะดีต่อกัน ต้องตั้งนู้น มัน กดลงหน่อยก็ได้ ไม่ต้องใช้แสง เอฟเฟกต์ช่วยแสบตา ข้อที่สอง เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลังมีการช่วยกิจธุระเพื่อนกันด้วยการ ว่าด้วยวาจาด้วยการว่ากล่าวสั่งสอน เป็นต้นด้วยจิตเมตตา นะครับคือ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนที่ผมกำลังสอนพวกท่านอยู่ นึกออกไหม เพราะว่าการเข้าไปตั้งวจีกรรม คือคำพูด ด้วยประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนภิกษุสามเณร ทั้งต่อหน้าและลับหลังบางคนก็คือพูดดีทั้งต่อหน้าลับหลังก็พูดดีเหมือนเดิม คือดีทั้งต่อหน้าและลับหลังและข้อที่ อีกข้อหนึ่งก็คือ พูดง่ายว่าไม่เป็นคน ไอ้ ปากอย่างใจอย่าง นะต่อหน้ามาพับลับหลังมาไฟ เขาไม่พูดอย่างนั้น แต่ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดีแล้วก็ ขวนขวาย คือเวจาวัจไม ด้วยกิจธุระของเพื่อนมีการว่ากล่าวสั่งสอน แสดงธรรมให้ฟัง ก็เหมือนที่เราทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ตรงนี้ หรือเหมือนเราที่ แสดงธรรม แม้กระทั่งการบรรยายธรรมแม้กระทั่งการสอนการฟังการเรียนการสอน ในแต่ละชั่วโมงแต่ละชั่วโมงที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันนี้แหละ ก็ชื่อว่าเข้ากับหลักข้อที่สอง คือเข้าไปตั้งจิตเมตตา ก็ อธิบายในประมาณนี้ ส่วนข้อที่สาม เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณร ทั้งต่อหน้าและลับหลังคือคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนกัน คือหมายความว่า พระพุทธองค์ ให้ภิกษุช่วยเหลือกันนะ ข้อหนึ่งกาย ข้อสองวาจาข้อที่สามแม้กระทั่งใจ แม้กระทั่งทางใจนะครับมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาคือคิดสิ่งใดก็คิดว่าเอ๊ะเราจะช่วยเพื่อนคนนั้นช่วยพระองค์นี้ได้อย่างไร ให้เขาพ้นจาก ห่วงมหันตทุกข์และเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เขานี่ก็ข้อที่สามคือคิด วางแผนที่จะช่วยให้พ้นไปจากความทุกข์ ทั้งต่อหน้าและลับหลังอันนี้คือสารานิยธรรมข้อที่สาม สารานิยธรรมข้อที่สี่ แบ่งปันลาภที่ได้มาโดยชอบธรรม ให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณรไม่หวงไว้บริโภค จำ คนเดียว ไม่เก็บของกินไว้กินคนเดียว คือได้เขาเรียกว่าได้สิ่งของมาโดยชอบธรรมคำว่าได้โดยชอบธรรมก็คือไม่ได้ซื้อมา ไม่ได้สั่งมาคือไม่ได้สั่งมาจากเซเว่นหรือไม่ได้ซื้อมาจากที่อื่นไม่ได้ซื้อมาจาก สมัยนี้ขนส่ง ลาซาด้าแล้วก็อะไรแกร็บฟู้ด แล้วก็ไม่สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตเนาะแต่ว่าของนั้นคุณญาติคุณโยมนำมาถวาย นะมานำมาถวายให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งหรือมาถวาย ให้ผมก็ แบ่งปันกันไปแจกกันกิน เขาก็เรียกว่าอย่างเงี้ยแบ่งปันลาภที่ได้มาโดยชอบธรรม ชอบธรรมก็คือได้ด้วยวิบากกรรม ของเรานะครับนี่เรียกว่าชอบธรรมหลวงพี่แต่ถ้าได้ด้วยการซื้อไม่ชอบธรรม เนี่ยไม่ต้องเรียก ถ้าได้มาโดยชอบธรรมแล้วเรียกได้ถ้าซื้อหามากินต้องบอกว่าฉันเองฉันเองกินเอง นะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าได้มาโดยชอบธรรมนี่เขาให้แบ่งปันให้ เพราะว่าถ้าไปขโมยเข้ามาเนี่ยมันไม่ชอบธรรม ถ้ากินเดี๋ยวผิดพากันผิดอีก คือตัวเองผิดไม่พอคนอื่นผิดด้วย เพราะฉะนั้นในข้อนี้พุทธองค์ก็จึง คือให้แบ่งปันลาภ คือแบ่งปันวิบากกรรมที่เราได้ ผล จากวิบากกรรมที่เราได้ไม่ว่าได้ไทยธรรมต่างๆก็แบ่งปันให้เพื่อนภิกษุสามเณรอื่นๆข้อที่5สารานิยธรรมข้อที่5คือรักษาศีลบริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อนภิกษุสามเณร ไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น คือบางคนพระบางรูปนะ สมมุติว่าวัดนี้เขามีระดับเนี้ย แต่ว่าตนเองเนี่ยทำสร้างให้พระ ส่วนใหญ่ เกิดความรังเกียจ เกิดรู้สึก หลวงพี่เคยประสบการณ์นะ ปีที่แล้ว นะครับในข้อนี้เขาเรียกว่าภิกษุอื่นๆเสมอกันอยู่แล้วแต่พอมีภิกษุอีกรูปหนึ่งมาแล้วโอ้โห วุ่นวายไปหมดเลย นะครับไม่ว่าความคิดไม่ว่าทั้งคำพูดแล้วมันฝังหูฝังตาไปหมดเลย มันเหมือนกับไปเบียดเบียนคนอื่น ไปเบียดเบียนภิกษุอื่น ก็ทำให้เกิด ความรังเกียจเขาจึงพระพุทธองค์จึง ให้รักษาศีล ให้เสมอกันกับเพื่อนภิกษุสามเณรอื่นๆไม่ทำเพื่อจะ คือเรียกไม่บางทีไปบิณฑบาตก็ไปเพื่อจะแสดงอนาจาร คำว่าแสดงอนาจารคือ ไม่ใช่ไปด่าไม่ใช่ไปแก้ผ้าแก้ผ่อนนะ ไปแสดงอนาจารก็คือไปพูดกับโยมเงี้ย บอกอู้คุณโยมพระองค์นี้ไม่ได้เรื่องเลย นะดูสิเนี่ย น้ำก็ไม่อาบดูสิเนี่ย แต่งตัวก็ไม่สุภาพเรียบร้อยนอนก็ตื่นสายนี่เขาเรียกว่าไปประจาน นะครับไปแสดง ลามก ให้แก่ชาวบ้านฟัง ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอย่าทำกับเพื่อนภิกษุสามเณรต้องทำให้เป็นผู้มีศีลเสมอกัน ไม่ยกตนข่มผู้อื่น ในเขาบางทีคนบางคนมันไม่เท่ากัน ด้วยศีลด้วยทิฏฐิเนี่ย แต่เราก็พยายามอย่าไป ทำตัวเด่นโดดเด่นขึ้นมาในวัดนั้นๆหรือในสถานที่นั้นๆข้อที่5ข้อที่6 มีความเห็นร่วมกันกับภิกษุสามเณรอื่นๆไม่วิวาทกับใครๆเพราะมีความเห็นผิดกันอันนี้ข้อที่6ข้อที่5นี่ศีลแต่ข้อที่6นี่ความคิด เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย ที่ทะเลาะกันอยู่ในโลกทุกวันนี้ เป็นเพราะความคิด หรือความเห็นที่มันไม่ลงกันไม่เสมอกัน ที่ว่าเห็นหรือคิดไม่เสมอกันนะถ้าทางพระธรรมวินัยเนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องวินัย ภิกษุทั้งหลายเนี่ยวิวาทกันสองเรื่องครับ เรื่องธรรมกับเรื่องวินัย วิวาทกันเรื่องธรรมเนี่ยก็เรื่องว่าอันนี้ แปลว่ายังไงหมายความว่ายังไง เรื่องธรรมก็จะวิวาทกัน เรื่องวินัยก็วิวาทกันเรื่องว่าโอ้ท่านข้อนั้นผิดทำงั้นไม่ได้ข้อนี้ถูกทำอย่างนี้ได้ ก็ทำให้ภิกษุทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องธรรมและวินัยเรียกว่าวิวาท วิวาทะ นะไม่ว่าจะเป็นอธิกรณ์เกิดขึ้นพอทะเลาะกันแล้วอธิกรณ์เกิดขึ้นมีการเข้าข้างกัน มีการประจบประแจงกันโอ้สารพัด พระพุทธองค์จึงทรงห้ามว่า ภิกษุสามเณร ไม่ควรวิวาทกับใครๆกับภิกษุด้วยกันก็ตามแม้กระทั่งกับชาวบ้านก็ตาม กับชาวบ้านก็ตามคือชาวบ้านเขาตำหนิติเตียนเราเนี่ย โดยที่เรา บางทีก็เป็นความผิดของเรานะ เหมือนกับ เราไปพูดไปแสดงอะไร ที่มันล่อแหลม กับการ กระแนะกระแหนผู้อื่น หรือเราไปพูดไปทำชนิดที่ว่า คือพูดง่ายมันเป็นอธรรมวาที หรือไปแสดงตลกเนี่ย ชาวบ้านหรือท่านผู้รู้ท่านบัณฑิตต่างๆเนี่ยเขาก็ตำหนิติเตียน เขาตำหนิติเตียนภิกษุรูปนั้นก็อาจจะทะเลาะวิวาท กับคนอื่นๆด้วยสาเหตุนี้ นะก็เลยทำให้สังคมเนี่ยเอื่อมละอาถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เขาเรียกว่า พระกับพระทะเลาะกันนี่ดังยันพรหมโลก เมื่อพระทะเลาะกันแล้วอุบาสกอุบาสิกาถือหางฝ่ายคนละฝ่ายทะเลาะกันอีกแตกกันอีกเทวดาบางกลุ่มถือหางคนละฝ่ายทะเลาะกันอีกแตกกันอีก เพราะฉะนั้นแตกกันพรหมโลกเลยครับ ถ้าพระทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นภิกษุในสมัยนี้ ก็มีแต่มีความเห็นไม่ตรงกัน ก็ทะเลาะกันเอง นะครับจึงแบ่งเป็นค่ายเป็นนิกาย เป็นการปฏิบัติแบบนั้นแบบนี้เป็นพระกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ แล้วในที่สุดก็มาสู่ระบบการเมือง ก็ภิกษุก็ แตกกันทางการเมือง เพราะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากจนเกินเหตุ แล้วก็เลยวิวาทกับคนอื่นๆเพราะมีความเห็นแตกต่างกัน ซึ่งเป็นภิกษุแล้วไม่ควรทำ เพราะสารานิยธรรมเนี่ยเป็นความปรองดอง ของหมู่กลุ่มภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่พึงทำโดยเด็ดขาด ข้อที่6สารานิยธรรมข้อที่6คือ เอา6ข้อครบแล้วนะ6ข้อแล้ว6ข้อแล้ว เพราะฉะนั้นสาราณิยธรรมทั้ง6ข้อนี้ เมื่อประพฤติแล้ว ย่อมเป็นที่รักเป็นที่เคารพของบุคคลอื่น เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์ กันและกัน เป็นไปเพื่อความไม่วิวาทกันและกันเป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของหมู่คณะ สังคมแห่งพุทธบริษัทจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็ด้วยสาราณิยธรรมที่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา บริษัททั้งสี่นี้ประพฤติโดยถูกต้อง มาดูบทสรุปที่เขาบอกสรุปว่านั่นแหละครับ ความประพฤติ6อย่างนี้ ทำให้เป็นที่รักใคร่ เคารพเชิดชู ของผู้อื่น เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์อนุเคราะห์กันและกัน เป็นไปเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ถ้าน้ำปราศจากเรือ คือถ้าภิกษุเป็นเรือ อุบาสกอุบาสิกาเป็นน้ำถ้าน้ำปราศจากเรือเรือจะแล่นได้ไหมหลวงพี่
ไม่ได้ครับ
นะครับ แต่ถ้า มีแต่น้ำ ไม่มีเรือเขาเรียกว่าคลองใดไม่มีเรือสัญจร คลองนั้นก็ไม่งดงาม รถใดเหมือนถนนนะครับถนนไหนไม่มีรถวิ่ง ไม่งดงามครับเพราะเขาสร้างถนนเพื่อให้รถวิ่งคลองก็เหมือนกันคลองหรือแม่น้ำต่างๆเนี่ยถ้ามีเรือสัญจรไปมา การค้าขายความเจริญรุ่งเรืองในสองฟากฝั่งแม่น้ำก็เจริญรุ่งเรือง เขาจึงอุปมาว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าภิกษุ ก็พึ่งอุบาสกอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกาก็พึ่งภิกษุ ในฐานะที่สั่งสอนธรรม นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ ทั้งสองฝ่ายพร้อมเพรียงกันก็ชื่อว่าปรากฏเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงภาษิต พระคาถาว่า อิเมโขภิกขเวชะธัมมาสารานิยาปิยะกรณาครุกรณาสังคหายะ อภิวาทายะ สามัคคิยาเอกีภาวายะสังวัตตันติแปลความว่า ทำหกข้อนี้ ทำหกข้อนี้แหละภิกษุทั้งหลายย่อมเป็นไปเพื่อให้ระลึกถึงกันให้รักใคร่ชอบคอกันให้ปองดองกันให้สามัคคีกัน ให้นับถือกันเป็นไปเพื่อความเคารพเหนี่ยวรั้งน้ำใจกันเพื่อไม่วิวาทแข่งแย่งกัน เพื่อความพร้อมเพรียงกันและเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งอันใดอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อทำหกข้อนี้เจริญในภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พุทธศาสนาก็ชื่อว่าเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้า ธรรมะทั้งหกข้อนี้ไม่เจริญในภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พุทธศาสนาก็เสื่อมทรุด พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่เพราะพระองค์ใดองค์หนึ่งแต่เพราะหมู่คณะ หมู่คณะ แต่ถ้าพระองค์ใดองค์หนึ่ง ไม่สามารถทำให้พุทธศาสนาเจริญได้นะครับ แต่ต้องหมู่คณะ แต่ว่าถ้าพระองค์ใดองค์หนึ่งมันทำให้สถานที่ของท่าน เจริญได้เท่านั้นเองแต่ไม่ใช่หมู่คณะ เข้าใจความหมายไหม คือวัดของท่านเจริญรุ่งเรืองแต่หมู่คณะไม่เจริญรุ่งเรืองคือเจริญแต่วัดท่าน แต่ว่าสังคมแห่งชาวพุทธไม่เจริญรุ่งเรือง ก็เหมือนว่าถ้าเปรียบเทียบก็คือแต่ว่าถ้าท่านเสียหาย เสียหายทั้งหมู่คณะแต่เจริญคนเดียว รุ่งเรืองคนเดียว นะครับ พระพุทธองค์จึงทรงแสดงสารานิยธรรม ทั้ง6ประการนี้เพื่อความนับถือเพื่อความปลองดองของหมู่คณะ ไม่แข่งแย่งไม่วิวาทกัน แต่ถ้าชาวบ้านเอาสารานิยธรรมไป6ข้อนี้ไปปรับใช้ก็ได้ ถ้ามีนักปราชญ์ คนใดสามารถวิเคราะห์ทำ6อย่างนี้เอาไปปรับใช้ ทำเป็นไอ้ อะไรนะ ไอ้วาระแห่งชาติ เพื่อที่จะหล่อหลอมสังคมไทยให้กลับเข้ามา สู่ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนระบบในอดีตเนี่ย แต่ก็ยากที่จะทำเนาะ เพราะสังคมไทยแตกเป็นเสียงเรียบร้อยแล้ว เป็นเสียงเรียบร้อยแล้ว ดีแต่ยังเหลือสังคม ไอ้ครอบครัวถ้าสังคมครอบครัวแตกอีกก็จบเลย สำหรับหลักธรรมในเรื่องสารานิยธรรม ก็เห็นว่า น่าจะเพียงพอในการอธิบายพอสังเขป หัวข้อ